สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้มีสาระดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ช่องปิ่นปันเกษตร ได้รับชมกันครับ กับเทคนิคการทำให้ต้นโหระพาครับ แตกยอดใบสวยงาม แบบนี้เลยครับ ใช้เพียงช้อนเดียวทุกๆ 10 วัน ก็สามารถทำให้ผักโหระพาของเราสวยงามได้ขนาดนี้ครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับว่า สิ่งที่ผมเว้ามานี่คืออีหยังครับ กับเทคนิคดีๆ ง่ายๆ ครับ หาได้ในครัวเรือนของเราเนี่ยครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ กับส่วนประกอบที่สิเฮ็ดให้ผักงามได้ครับ เนี่ยครับ ไปเลยครับผม มาชมกันต่อเลยครับว่า สิ่งที่สิใช้ในการบำรุงแค่ช้อนเดียว ทำให้ผักโหระพาสวย ทำยังไงกันครับผม นี่ครับ ผมใส่เบิ่งเลยครับ ตัวหลักเลยก็คือกะปิครับ กะปิทำกับข้าวเรานี่แหละครับผม กะปิเคยกุ้งอย่างดี สรรพคุณของเขาก็คือ ตัวหลักเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบำรุงเร่งรากครับ เมื่อพืชโตมีรากเยอะ จะส่งผลต่อลำต้น ก็คือเอาเว้าง่ายๆ นะครับเนาะ ก็คือเป็นการตัวซอยเร่งรากครับ สิกระตุ้นให้ราก คันรากหลาย เขาก็สิสามารถดูดอาหารไปบำรุงต้น บำรุงใบได้สวยงามครับ ตัวที่สองก็คือครับ เครื่องดื่มชูกำลังเนาะครับเนาะ สิเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับ เป็นการช่วยบำรุงกระตุ้นให้ต้นโตเขา ต้นไม้เขางามไวครับ ต้นโหระพาก็จะแตกใบสวยครับ และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ ผงชูรส เพื่อนๆ หลายคนอาจจะถามว่า เอ้า ใส่ผงชูรสแล้ว มันสิบ่ออกดอกบ่ ในตัวผงชูรสเนี่ยครับ มันสิมีเป็นตัวใส่ดับกับไม้ผลได้คือกันครับ เป็นการกระตุ้นเนาะ กระตุ้นให้แตกใบได้คือกันครับ บ่จำเป็นว่าต้องใส่กับไม้ผลบำรุงให้มันออกดอกอย่างเดียวครับ ใส่กับพืชผักสวนครัวเราก็ได้ครับ เอาครับ มาเบิ่งขั้นตอนง่ายๆ เลยครับ อันแรกก็คือเอากะปิ ไว้ได้ครับเด้อ ตักยากจักหน่อยครับ นี่ครับ ประมาณช้อนหนึ่งเนาะ คนไป ตีคนให้ละลายเลยครับ ให้ในแก้วครับ บีจักหน่อยเนาะ มันสิคนยากจักหน่อยหนึ่ง ส่วนที่สองก็จะเป็น นี่ครับ ตัวบำรุงใบให้ใบสวยใบงามครับ ในสูตรของปิ่นปันเกษตรก็จะใส่อยู่ 1 ช้อนโต๊ะครับ เทลงไปเลย คนไปเลยครับ รวมกัน ครับ คนๆ ให้เข้ากันกับกะปิที่เราไว้นะครับ เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เดี๋ยวตัวนี้ผมสิกะประมาณ 1 ช้อนโต๊ะคือกันครับ ช่วยกระตุ้นให้ใบพืชเขาเขียวสมบูรณ์งามครับ ใส่ไปเลยนี่ครับ นี่ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ ที่ใช้อยู่ในสวนปิ่นปันเกษตรนี่ จะเป็นสูตรที่ว่าใช้ทุก 10 วันครับ ไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรนะครับ เราสามารถผสมแล้วใช้เลย ใช้ได้เลยครับ แล้วก็บ่จำเป็นต้องไปหมักหรือหยังไว้ครับ คือผสมเสร็จก็ใช้ให้หมดเลยครับผม มาเบิ่งวิธีการใช้ครับ เนี่ยครับ แบบที่ผมเกริ่นไว้เบื้องต้นนะครับ ว่า 1 ช้อนบำรุงใบใหญ่ใบงาม แตกยอดดี รากเยอะครับ นี่ ไปเลย ใช้กับปริมาณน้ำ 3 ลิตรครับ หรือว่าเราจะเข้มข้นอีกหน่อยก็ได้นะครับผม นี่ก็จะเติมอีกสักหน่อยนะ ปกติจะใส่แค่ 1 ช้อนต่อน้ำ 3 ลิตรครับ ไปครับผม มาดูวิธีการใช้งานครับผม นี่ครับ ต้นโหระพาสวยๆ ที่ผมได้ปลูกไว้ครับ เนี่ย ปลูกแปลงยาวเลยครับ ต้นนี้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ฮู้บ่ครับว่าอายุเท่าใดล่ะครับ อันนี้ผมปลูกได้ประมาณ 6 เดือนกว่าเข้าเดือนที่ 7 แล้วครับ ยังงามอยู่คือเก่าแม่นบ่ครับเนี่ย ด้วยเพียง 1 ช้อนครับเนี่ย ละลายในบัว 3 ลิตร เนี่ยครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆ เลยครับ รดใช้ได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไร ซ่อยให้ใบโหระพาของเฮานี่สวยงามครับผม เนี่ย หดลงไปเลยครับ หดบ่ทั่วเฮาก็ไปละลายใส่ช้อนมาหดใหม่อีกครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ มีบัว 10 ลิตรเนาะ แต่ของผมมันมีไอ้บัวน้อยเนาะครับ ก็เลยต้องได้ใส่ดุครับ คันบัว 10 ลิตรก็ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ หดไปเลยครับ ห่างกันทุกๆ 10 วันครับ สำหรับโหระพาที่มันออกดอกนะครับ ก็บ่ใช่ปัญหาครับ เฮาก็ตัดแต่งครับนี่ จั่งซี้นะครับเนาะ เฮาก็ตัดแต่งดอกออกทิ้งได้เลยครับ เนี่ยครับ ง่ายๆ จั่งซี้ เขาก็แฮ่งอยู่ได้โดนครับ ก็มีสองอย่างสองวิธีครับที่ในการดูแลนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ FC ช่องปิ่นปันเกษตรนะครับผม ทดลองนำไปใช้เบิ่งเด้อครับเด้อ กับเทคนิคดีๆ กับวิธีเฮ็ดที่สวนปิ่นปันเกษตรได้ทดลองเฮ็ดอยู่ซุมื้อครับ เพื่ออยากจะได้ให้พี่เพื่อนๆ ในช่องผมได้เอาไปทดลองใช้ แล้วก็ได้ผักงามคือกันครับ สำหรับมื้อนี้ช่องปิ่นปันเกษตรก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้มีสาระดีแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม ส่งท้ายด้วยผักงามๆ กับวิธีการดูแลเพียง 1 ช้อนครับผม ไปก่อนละครับผม คลิปหน้ามีคลิปดีๆ สิมาแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ช่องปิ่นปันเกษตรใหม่ครับผม สวัสดีครับ